ก็จะมาแนะนำวิธีการนะครับ ในการกดลิงก์เพื่อที่จะเข้าไปทัก สั่งซื้อสินค้านะครับอ่าวิดีโอล่าสุดที่เราดูนะครับ สมมติว่าลูกค้าชอบตัวนี้ นะครับ ถ้ากดคำว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ได้เลย แล้วกดเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งก็จะมีลิงก์ไลน์นะครับ ลิงก์เพจ แล้วก็ลิงก์ดูสินค้าอื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะ ทักมาสั่งซื้อสินค้ากันได้นะครับผมส่วนอื่นๆก็มันจะมีอัปเดตอารมณ์อะไรอะไรบ้างนะครับ แต่ช่วงนี้ไม่ได้อัปเดตเลย เพราะว่า ไม่มีเวลาจริงๆนะครับ ก็สามารถที่จะทักมาดูกันได้และดูสินค้าเผื่อมีตัวไหนลงไว้แล้วนะครับ และยังไม่ได้รีวิวก็มีท่านจะได้รู้ก่อนคนอื่นนะครับผม โอเค ต่อไปก็ดูคลิปรีวิว
โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับผม วันนี้มารีวิวเจ้าตัว WE Glock สิบแปด C นะครับ เป็นตัว automatic นะครับผมยิง auto ได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็ ผมพูด จริงๆผมก็พูดตลอดว่าถ้าเกิดใครยิง auto เนี่ย เวลายิงนะครับให้ยิงเป็นชุดนะ พูดตลอดนะครับ เพราะว่าเตือนไว้กับคนที่จะเล่นปืนแก๊ส ที่เป็น อัดแก๊สไม่ว่าจะสั้นจะยาวนะครับ ระบบสึกหรอเขาจะไวค่อนข้างมากนะครับ ก็แนะนำว่าเวลายิง auto ให้ยิงเป็นชุดเนาะแล้วก็จัดเป็นชุดถ้าแบบพรวดเดียวเลยเนี่ยเดี๋ยวระบบไอตัวคานเตะ auto มันจะสึกไวนะครับก็อย่าหาทำนะโอเคมานี่เปิดราคาก่อนครับตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทพร้อมเล่น สามพัน บาทฟรีค่าส่งเอ้ยพร้อมเล่น สามพันสองร้อย บาทฟรีค่าส่งนะครับ สภาพดีมากนะฮะเปิดกล้องมา มีตัวปืน magazine นะครับสองอย่างนั่นเองนะครับผม อ่ะแอบกล้อง มาสภาพตัวปืนนะครับ มีรอยแค่ตรงนี้หน่อยเดียวนะครับผมศูนย์หน้าหลังแต้มสีนะครับ สภาพภายนอกดีมากก๊อก สิบแปด C ออสเตรียออสเตรีย เก้าคูณสิบเก้า ดับเบิลยู อี นะครับ ฝั่งนี้ก็ Made in Taiwan นะครับ Made in Taiwan co ltd นะครับ Gas Blowback Style ดับเบิลยู อี นะครับด้านบนเป็นซ่อร่องมาตั้งแต่โรงงานนะ ถ้าเป็นปืนจริงคือไว้ลดแรง recoil นะครับ ส่วน บี บีกันก็เอาไว้เท่นะครับผมนะอ่ะ magazine นะครับ ฉีดซิลิโคนลงไปนะครับ ตัวนี้ up bearing แล้วนะ จริงๆ ตัวนี้ก็ล้างแล้วแหละ ให้ดูข้างในใหม่อีกทีนะครับ โอ้ สปริงเขาแข็งจริง อ่ะ ข้างในนะครับ ยังมีคราบจาระบีเก่าอยู่เลยข้างหน้าของล้างแต่ข้างหลัง ข้างในตัวนี้ใหม่มาก ใช้ได้ไปเหมือนมือหนึ่งเลยนะครับ up bearing แล้วนะ อย่างที่ผมเคยอธิบายไปหลาย ๆ รอบเกี่ยวกับการ up bearing นะครับ ว่า WE Bell Army อี แอนด์ ซี ยกเว้น อี แอนด์ ซี รุ่น รุ่นใหม่นะครับ แต่ผมยังไม่ชัวร์ว่ามันอนาคตต้องอัพไหมนะ แต่ สาม ค่ายเนี้ยเอ้ย WE Bell Army อี แอนด์ ซี อี แอนด์ ซี ต้องเป็น gen เก่านะครับ มีอาการสไลด์สะดุดและอย่าง สี่ ค่ายเนี้ย มันยังมีอาการสไลด์สะดุดอยู่นะครับก็คือทางที่ดีใครซื้อปืนใหม่มาแล้วบอกร้านมือหนึ่งก็ได้ว่าพี่ครับมีตัวอัพแบริ่งไหมเพราะว่าบางทีอ่ะมันจะมีสินค้าสองประเภทไม่ว่าจะเป็นปืนอ่าตระกูลก๊อกทั้งหลายนะครับจะมี ดับเบิลยู อี อยู่ค่ายเดียวที่จะมีบางรุ่นที่เขาอัพอัพแบริ่งมาให้แล้วบางรุ่นยังไม่ได้อัพหรือถ้าไม่ได้อัพก็ขอถามว่าว่าอัพแบริ่งเพิ่มตังค์เท่าไหร่อัพไปเลย อัพตั้งแต่ปืนใหม่ๆออกตั้งแต่โรงงานสไลด์จะไม่สะดุดนะไม่ใช่ไม่สะดุดมันสะดุดแต่ว่ามันจะไม่สะดุดเยอะเท่ากับตอนที่เรายังไม่อัพนะครับใครเล่นก๊อกอยู่อัพซะนะ นะครับแนะนำนะเฉพาะสามค่ายนี้นะครับ ส่วน วี เอฟ ซี นะครับหรือ ยู เอ็ม เอ เนี่ยผมว่ายังไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับเพราะว่ากระเดื่องก็ทำมาดีอยู่แล้วนะครับตอนที่ผมลองวิจัยดูนะว่าไม่จำเป็นนี่หว่า วี เอฟ ซี นะครับ ฉีดซิลิโคนล้างนะครับ อันนี้ไม่ต้องล้างใหญ่มากเพราะว่ามันยังสะอาดอยู่นะครับอ่าโครงลูกสูบนะครับเหมือนเดิมใครเล่นก๊อกนะครับไม่ว่าสี่ค่ายที่ผมพูดไป นะครับว่าให้ดูหลังโครงสูบด้วยนะครับสิบแปดก็ต้องดูสิบเจ็ดก็ต้องดูไม่ว่าจะเป็นก๊อกรุ่นไหนก็ตามภายในสี่ค่ายนี้นะครับดูด้วยนะครับเพราะว่ามันชอบแตกนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นออโต้เนี่ยตัวปรับโหมดนะครับถ้าเป็นไปได้นะ คือถ้าเป็นไปได้นะครับหาจระบีขาวนะครับยัดเข้าในร่องอันนี้หน่อยนะครับร่องปรับโหมดเพราะว่าด้านในเนี้ยมันเป็นระบบแบบสลับซ้ายขวานะครับถ้าเกิดบางทีเราปรับโหมดเนี่ยมันฝืดเกินไปหรือมันไม่ลื่นจังหวะดีดกลับของสปริงอาจจะไม่ได้นะครับพอไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยไอตัวขาเตะปรับโหมดมันอาจจะกลับไม่สุดหรือกลับไม่ทันจังหวะที่เราปรับนะครับ อาจจะทำให้ตัวปรับโหมดเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ หรือถ้าไม่มีจระบีขาวนะครับก็ใช้ซิลิโคนได้นะครับเน้นเน้นฉีดเขาหน่อยอย่างผมได้ก็หยอดจระจระบีซิลิโคนเหลวลงไปเลยนะครับถ้าเป็นจระบีขาวจะดีมากเพราะส่วนใหญ่นะครับ จระบีขาวมันจะดีสุดเพราะว่ามันลื่นนะครับแล้วก็ทำให้เวลาเราปรับโหมดมันไม่ไม่สะดุดนะครับ อันนี้ผมก็หยอดลงไปเลย ไอ้ขวดนะเป็นขวดน้ำมันไอ้นี่นะไอ้เจลหล่อลื่นลู่วิ่งผมนะครับแล้วลู่วิ่งผมพังไปแล้วขวดยังอยู่ผมเลยเอาขวดมาใช้ก่อนเพราะว่าที่ผมสั่งมาเป็นเข้มข้นเนี่ยคือมันเป็นแบบยังไม่ผสมนะครับ อันนี้คือผมลองผสมอีกสูตรหนึ่งแล้วนะครับแต่ผมว่ามันยังไม่ลื่นพอ อาจจะหาอีกสูตรหนึ่งผสมนะครับผมก็เลยสงสัยเอ๊ะ ซิลิโคนลู่วิ่งว่ะนะครับมันก็คล้ายๆกันครับเพราะซิลิโคนก็คือซิลิโคนแต่แค่ความหนืดความอ่าการระเหยเนี่ยมันจะช้าจะเร็วมันไม่เหมือนกันนะครับ อ่านี่เรียบร้อยนะ อันนี้ไม่ต้องล้าง guide rod เลยก็ยังได้นะเพราะมันไม่เลอะเท่าไหร่นะครับ ปึ๊บฉีดซิลิโคนลงไปก็ได้ นิดนึงพอนะครับอ่าชุดล่างนะครับยังไม่ได้หยอดซิลิโคนก็หยอดลงไป อ่าทำแบริ่งแล้วก็ยกมันขึ้นมานิดนึงนะครับ อ๋อเนี่ยมันไหลผมชอบจะไอซิลิโคนเหลวเพราะแบบนี้เพราะว่าเหลวแต่แบบเข้มข้นนะ เพราะว่าหนึ่งมันเข้าไปถึงจุดตามที่มันจะไหลลงไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองหรอก ถ้าดูแลบีบีกันหรือดูแลของเล่นพวกท่านอ่ะผมว่าซื้ออย่างเงี้ยถูก ไม่แค่แค่ไอซิลิโคนกระป๋องสเปรย์อ่ะ ร้านอื่นเท่าไหร่ผมไม่รู้นะครับเพราะว่ามือหนึ่งก็แล้วแต่ร้านไอพวกซิลิโคนเอาแล้วแต่ร้านขาย แล้วก็ซิลิโคนที่เขาขายทั่วไปก็เหมือนแบบตามร้านขายบีบีกันไอของยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้อันนี้ผมไม่รู้นะครับแต่ผมว่า ผมลองหลายๆรุ่นแล้วมันยังไม่ไอ้นี่พอยังลื่นไม่พอนะครับคือ ผมว่าเออมันระเหยมันระเหยช้าอยู่แล้วนะครับผมว่ามันดีแต่ความลื่นเนี่ยมันยังสู้ไม่ได้จระบีขาวนะครับ ส่วนซิลิโคนสเปรย์ก็ระเหยเร็วเกินไปนะครับผมไม่ชอบ นะครับถ้าเป็นจระบีขาวก็ระเหยช้ามากแถมลื่นด้วยพอเป็นซิลิโคนเข้มข้นที่ผมเจอมาก็ ระเหยช้านะครับแต่ยังไม่ลื่นเท่าจระบีขาวนะครับผมจะหาสูตรที่มันลื่นเท่าจระบีขาวเพราะว่าผมอยากให้มันลดภาระ ของเจ้าตัวสไลด์ไม่ให้มันสีกันหนักเกินไปนะครับ ก็เลยจะต้องหาสูตรผสมนั่นเองนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับผม
โอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว WE Glock สิบแปด ซี นะครับผม มา กับแก๊ส สิบสอง เค จี กับอากาศเย็นๆวันนี้นะครับ กดค้างเลย หกถึงสิบ วินาทีนะครับโดยประมาณนะครับ ผมพูดไปในตัว ดับเบิลยู อี เอ้ยไม่ W ผมพูดไปในเรื่องอ่า Glock สิบแปด Army เอ้ยสิบเจ็ด Army แล้วนะครับว่าการเลือกแก๊สตามสภาพอากาศสำคัญยังไงนะครับผมแต่อาจจะมาอธิบายแยกกันอีกทีหนึ่งเพื่อจะให้ได้เข้าใจและเผื่อท่านใดหาคลิปการฟังอธิบายยังได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับมาอธิบายกันให้ชัดๆเลยนะครับผมนะเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะไม่เก็ตนะครับ แต่อยากอธิบายให้ท่านเข้าใจจริงทำคลิปเกี่ยวกับวัดอุณหภูมิให้เห็นแล้วแหละว่ามันมีผลมากนะครับแต่ก็มีผลกระทบอีกหลายๆอย่างเกี่ยวกับสภาพอากาศกับปืนอัดแก๊สนะครับถ้าไฟฟ้าเนี่ยไม่ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ ไม่ใช่ไม่ค่อยมีผลไม่มีผลเลยนะครับผม อ่า แก๊สที่ผมใช้วัดความแรงนะครับ เออใช่กระสุนที่ผมใช้วัดความแรงไม่ใช่แก๊สสิกระสุนที่ผมใช้ความแรงเป็นลูกน้ำหนัก ศูนย์จุดสองห้า ไอ้ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับส่วนทดสอบความแม่นยำผมใช้ลูก ศูนย์จุดสองห้า นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ มาดูความแรงว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผม ไม่ขึ้น สามหนึ่งแปด สามหนึ่งเก้า
สามหนึ่งหกนะครับผมสามนัดแรกก็จะเป็นลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับอ่าอีกนัดหนึ่งเป็นลูก ศูนย์จุดสองห้า แล้ว สองเก้าห้า นะครับนี่อันนี้ความแรงตกไม่เยอะนะ นะครับ ถือว่าแรงมาตรฐานนะครับผมและส่วนใหญ่ลูก สองห้า ก็ไม่เคยข้ามสามร้อยนะครับแต่จะข้ามมาบ้างก็เล็กน้อยนะครับโอเคต่อไปเราก็ดูความแม่นยำกันนะครับผม โอเคมาเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนนะครับระยะประมาณสิบเมตรนะครับ ไปสิบห้าเมตรขออภัยสิบห้าเมตรนี่ผมจะ test เป็น semi อย่างเดียวนะครับเพราะ auto ไม่โดนอยู่แล้วครับ โดนแต่อาจจะนิดหน่อย เออถือว่าแม่นใช้ได้นะครับแต่ผมอาจจะใส่ลูกเพิ่มสักหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่พอนะครับ โอเคมาเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนครับระยะประมาณสิบเมตรนะครับผมจะ test เป็น semi ก่อนนะครับแล้วค่อย auto นะ อืม semi ถือว่าพอใช้ได้เอาเซ semi สะเพลินเลยเดี๋ยวขออนุญาตใส่ลูกก่อน ต่อไปก็เป็น auto นะครับผมปรับโหมดที่ auto ถ้าแก๊สฟุ้งไม่ต้องตกใจครับน่าจะเย็นเจี๊ยบ อ่ะ ยิงได้ปกติครับลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหา โอเคไหมยิงได้ปกตินะครับลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหานะครับแต่ที่แก๊สฟุ้งตอน auto นะถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าอากาศมันเริ่มเย็นนะครับพออากาศเริ่มเย็นมากๆปุ๊บปืนก็จะเย็นตามพอเย็นปุ๊บ ไม่รู้เห็นไหมนะว่ามันมีไอน้ำเกาะไม่ใช่น้ำมันนะนี่คือไอน้ำที่เกิดจากความเย็นนะครับ ดู magazine นะ เนี่ยเป็นไอน้ำเลยนะครับเพราะว่ามันเย็นจัดนะครับผมจนเป็นไอน้ำในเย็นเย็นเจี๊ยบเลยครับถ้ากำไว้นานๆนะปวดมือได้เลยนะอ่าแล้วก็เล่นเสร็จแล้วเราแม็กออกก่อนนะครับแล้วก็แก๊สในแม็กคาได้เลยนะครับไม่ต้องออกเพราะว่าแก๊สรุ่นใหม่ๆมีซิลิโคนในตัวนะครับ อันดับต่อไปนะครับผมให้ดึงสไลด์ถอยหลังลง ร่างกายทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับแล้วก็ปรับไปที่ semi นะครับผม semi เสร็จแล้วเราเราก็ reset ไกให้ดูเหยียบนิดนึง ปึ๊บอ่าแบบนี้ นะครับผมโอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมมาเล่น บี บีกันนะครับล้างกันด้วยนะนะครับ บี บีกันไม่ต้องล้างบ่อยครับสักประมาณถ้าเรายิงไม่บ่อยก็เดือนสองเดือนล้างทีนะครับแต่ถ้าก่อนจะยิงนะครับถ้าเรากลัวมันแห้งเราก็ถอดสไลด์มันดูก่อนเหมือนที่ผมทำให้ดูต้นคลิปนะครับก็คือฉีดซิลิโคนให้มันไปก่อนนะเพื่อที่จะ ให้มันมีสารหล่อลื่นนะครับถ้ามันแห้งเกินไปปืนเราอาจจะฝืดอาจจะให้ระบบสึกหรอค่อนข้างไวนะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับท่านใดครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บี บีกันฉะเชิงเทราและ bkairsoft นะครับผมหรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับจะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ